ดีจ้าพี่น้องหลังจากที่เฮาได้เตรียมสถานที่นะคะ สถานที่ตรงนี้ข้างหลังนี่ที่จะปลูกหมากนะคะ เตรียมสถานที่ที่จะปลูกหมากตอนนี้ก็พร้อมปลูกแล้วนะคะ พี่น้องตอนนี้คือหน้าแล้งเนาะหน้าแล้งเดือนมกรา จะมุ่งหน้าไปสู่หน้าแล้งเดือนเมษาเดือนหยังพี่น้องเฮาก็ต้องเฮ็ดคลองน้ำให้มัน พร้อมเพราะว่ามันสิแล้งไปหน้าฝนสิบ่ตกนะนะพี่น้องเฮาก็เลยต้อง อาศัยน้ำที่เฮาลดซอยนะคะ มื้อนี้สิปลูกแถวนี้ก่อนนะคะ ระยะปลูกก็คือเมตรห้าสิบพี่น้อง หนึ่งเมตรห้าสิบเด้อต้นกล้าก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นกล้าจะประมาณนี้นะนี่ ทางสวนขายต้นละห้าบาทเด้อค่ะประมาณนี้ถ้าผู้ใดสิปลูกนะคะช่วงนี้ก็ต้องอาศัยน้ำนะคะอาศัยน้ำลด แดดออกแล้วพี่น้องแดดออกแบบแห้ง แน่นอนว่าถ้าเราปลูกตอนนี้ใบตรงนี้อาจจะใหม่ก็ได้นะคะถ้าน้ำบ่พอใบอาจจะใหม่นะนี่ ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เด้อค่ะเด้อต้นละห้าบาทหรือ บางท่านเพิ่นเอาไปต้นซ้ำนี่ห้าบาทเพิ่นก็เอาไปช่ำนะคะเอาไปช่ำใส่ถุงดำเอาไปปลูกใส่ถุงดำเพื่อที่หน้าฝนก็พร้อมปลูกนะคะหน้าฝนอีกประมาณสี่ห้าเดือน เพิ่นก็ไปช่ำใส่ถุงดำไว้นะคะ หน้าฝนอีกสี่ห้าเดือนเพิ่นก็ สามารถที่จะใหญ่พร้อมปลูกได้นะคะโดยที่เราบ่ต้องอาศัยน้ำหดก็ได้เพราะว่าถ้าปลูกหน้าฝนเราก็อาศัยน้ำฝนได้นะคะ แต่ว่าถ้าปลูกนานี่เราก็ต้องอาศัยน้ำหดหดเองนะคะนี่ครับต้นละห้าบาทก็จะประมาณนี้มื้อนี้ก็จะปลูกต้นซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องถ้าติดตามเบิ่งว่าจะเป็นจังไดจนกว่าจะฮอดหน้าฝนจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตลอดนะคะทุกๆทุกๆสัปดาห์เลยจะอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะคะ นี่ต้นละห้าบาทเป็นหมากสูงเด้อค่ะ ตัวนี้เป็นพื้นที่ของของคางของเพื่อนเพื่อนเพื่อนสวนเนาะ ที่เพื่อนอยู่ข้างๆเพื่อนให้ปลูกให้พี่น้องเพื่อนให้ปลูกให้ นะคะเพื่อนก็ซื้อต้นกล้าน้ำล่ะกะเพื่อนก็ให้ปลูกให้นะคะ นี่ต้นละห้าบาทเด้อจ้ะ นี่ห้าบาทประมาณนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเฮาก็สิไปปลูกกันนะคะปลูกกันเลยระยะปลูกประมาณเมตรเมตรห้าสิบนะเมตรห้าสิบทั้ง ด้าน กว้างด้านยาวเราก็ปลูกเมตรห้าสิบนะคะไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง วิธีปลูกอยู่นี่ก็จะบ่ได้ยุ่งยากหยังเด้อจ้ะพี่น้องก็แค่ขุดหลุมบ่ได้หลุมลึกหลุมหยังตาม ไอ้วิชาการเด้พี่น้องปลูกพอแต่หลุม หน่วยหมากขุดหลุมแต่พอหลุมหน่วยหมากซื่อๆน่ะนะคะ แล้วที่นี้เขาก็เอาไอ้ ต้นหมากนะคะเดี๋ยวยังลงไปไกลๆนี่ค่ะ ปลูกง่ายๆจังซี่เลยเด้ ตรงมือเดียวเด้อพี่น้องมือเดียว เฮ็ดให้ตรงแค่นั้นพี่น้องไม่เราไม่ถมลึกนะคะ นี่ซ้ำนี่ค่ะ แค่นี้นะแค่นี้แหละพี่น้อง เอาบ่ถมลึก นี่แล้วเราก็จะปล่อยน้ำเสร็จ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ปลูกต้นต่อไปกันเลย ไม่เม็ดไม่วัดเดี๋ยวเตรียมเตรียมมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราก็ต้องใส่ใส่ใส่แนววัดเด้อ นะคะเมตรเมตรห้าสิบเมตรสี่สิบกว่าๆเกือบห้าสิบแล้วพี่น้อง วิธีปลูกก็ง่ายแสนที่จะง่าย นะคะ ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะคะสำหรับ ทั้งเบิดยี่สิบเจ็ดต้นนะคะแถวนี้ยี่สิบเจ็ดต้น สามแถวนะคะยี่สิบเจ็ดต้นกับประมาณ เกือบร้อยต้นนะคะ ประมาณเกือบร้อยต้นใส่เกือบร้อยต้นนะคะระยะเมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบนะคะหนึ่งหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ระยะปลูก แถวละยี่สิบเจ็ดเซนตอนนี้กำลังปล่อยน้ำใส่พี่น้อง ข้อดีของการปลูกหมากต้นน้อยนะคะถ้าเฮาดูแลได้ก็คือถ้าปลูกแล้วหน้าฝนปุ๊บมันก็จะติดทันทีพี่น้องได้รับน้ำฝนแล้วต้นก็จะใหญ่ก็จะสูงในทันทีนะคะ ถ้าเฮาปลูกไอ้หน้าฝนก็จะเสียเวลาไปอีกแต่ว่าต้องดูแลนะคะ ถ้าปลูกหน้าแล้งนี่เฮาต้องดูแลเป็นพิเศษเด้อพี่น้อง เราต้องดูแลเป็นพิเศษตอนแรกนะคะก็จะปลูกแปลงนั้น นะคะ สำหรับคนที่บอกว่าปลูกหลายก็ล้นตลาดตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับการศึกษาและก็ ความมักของแต่ละบุคคลเด้อค่ะพี่น้อง หมาก เพิ่นกะบอกว่าบางคนก็บอกว่า หมากจะปลูกไปให้ไผเคี่ยวปลูกไปให้ไผซื้อตัวนี้ผู้ปลูกต้องศึกษาเองนะคะ บ่แม่นว่าจะท่าแต่ดราม่าเนาะเฮาก็ต้องเบิ่งเป็นหลักว่าปลูกเพื่อ อาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมนะคะเป็นการปลูกหมากนี่นะคะ บางคนเขาบ่ได้คิดหลายเขาก็ปลูกแซมๆไว้ในพื้นที่นะคะเพื่อบ่ให้พื้นที่ว่างเปล่าจังซี่คือเพิ่นก็ปลูกไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องเบิ่ง การปลูกหมากอยู่ที่สวนปลูกจั่งใด ให้พี่น้องเบิ่งเพียงซ้ำนี้จ้ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ ว่าที่เฮาปลูกไปแล้วนี่ใบ ใบจะไหม้บ่นะคะใบที่ถูกแดดอาจจะมีไหม้บ้างเพราะว่า กะเข้าใจดีแล้วก็ทราบดีนะคะว่าแดดหน้านี้ฤดูนี้มันแห้งส่ำใดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า